เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหาร สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวนะครับเรื่องของรัฐบาลหนุน ให้ SME เนี่ยเดินหน้าสู่อุตสาหกรรมสีเขียวนะครับจะเป็นอย่างไรคุยกันในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบ box set ซึ่งเป็นไดอารี่จากธนาคารออมสินจำนวน1รางวัลให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามและส่งคำตอบของท่านกลับมา จะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจชื่อว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟัง เดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ และนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจและก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ11เดือนซึ่งธนาคารจะให้ดอกเบี้ย ในอัตราร้อยละ 1.85 ต่อปีนะครับหรือว่าเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำก็จะเท่ากับร้อยละ 2.17 ซึ่งการเปิดบัญชีต้องเปิด จำนวน 10,000 บาทนะครับขั้นต่ำนะครับ 10,000 บาทหมดเขตรับฝากวันที่31สิงหาคมนี้นะครับตัวอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ11เดือนนะครับโดยธนาคารจะให้ดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 1.85 ต่อปีนะครับหรือว่าเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำเนี่ยก็จะเท่ากับ ร้อยละ 2.17 นะครับซึ่งการเปิดบัญชีนั้นต้องเปิดบัญชี 10,000 บาทเป็นการเปิดบัญชีขั้นต่ำนะครับหมดเขตรับฝากวันที่31สิงหาคมนี้นี่เป็นข้อมูลนะครับส่วนคำถาม ถามคุณผู้ฟังว่าเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ11เดือนซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่จะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.85 ต่อปี การแล้วก็หมดเขตรับฝากวันที่31สิงหาคมเนี่ยนะครับคำถามคือว่าการเปิดบัญชีเนี่ยต้องเปิดบัญชีเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจชื่อว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเป็นวรรคเล่าสู่กันฟังแล้วก็ส่งคำตอบมาใน inbox ได้เลยนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับธนาคารออมสินขอเชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ11เดือนนะครับซึ่งจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.85 ต่อปีหรือว่าเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำเนี่ยก็จะเท่ากับร้อยละ 2.17 การจ่ายดอกเบี้ยจะจ่ายเมื่อฝากครบกำหนด11เดือนแล้วนะครับโดยการเปิดบัญชีสามารถเปิดบัญชีได้ด้วยโดยใช้เงินจำนวน 10,000 บาทนะครับเป็นการเปิดบัญชีขั้นต่ำฝากได้ทั้งบุคคลธรรมดาหรือจะเป็นนิติบุคคลก็ได้ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็เมื่อได้รับดอกเบี้ยแล้วไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับสนใจก็ฝากได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหมดเขตวันที่31สิงหาคมนี้นะครับหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับสนใจก็ สามารถ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน www.gsb.or.th หรือจะติดต่อโดยตรงที่ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 ก็ได้เช่นกันนะครับ ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมเงินออมมั่นคงออมกับธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับ เมื่อเร็วๆนี้ครับนายอิทธิพลเลิศศักดิ์ธนกุลรองกรรมการผู้จัดการธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือว่า Exim Bank นายพิสิทธิ์บุรณกิจพินโยผู้อำนวยการฝ่ายผู้บริหารสาขาต่างประเทศธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนสาขาพนมเปญ ได้ร่วมลงนามในสัญญาสนับสนุนทางการเงิน ของ Exim Bank เป็นจำนวน 5,500,000 ดอลลาร์สหรัฐนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนผู้ประกอบการของไทยในประเทศกัมพูชาและก็ผู้ประกอบการชาวกัมพูชาที่ดำเนินธุรกิจนำเข้าสินค้าหรือว่าบริการจากประเทศไทยนะครับ สำหรับการส่งออกของไทยไปยังกัมพูชาเมื่อปี 2566 นะครับมีมูลค่า ประมาณ 64,000 ล้านบาท 64,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับโดยกัมพูชาเป็นเป้าหมายสำคัญในการลงทุนของผู้ประกอบการไทยในอุตสาหกรรมหลายๆประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมการเกษตรอุตสาหกรรมการผลิต อุตสาหกรรมการก่อสร้างอุตสาหกรรมการให้บริการด้านสุขภาพและก็อุตสาหกรรมภาคบริการนะครับ การสนับสนุนทางการเงินจาก Exim Bank ในฐานะธนาคารเพื่อการพัฒนานั้นจะช่วยยกระดับขีดความสามารถของผู้ประกอบการไทยและก็กัมพูชาให้สามารถแข่งขันได้มากขึ้นบนเวทีการค้าและก็การลงทุนระหว่างประเทศอย่างยั่งยืนนะครับ เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมนะครับซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวเรื่องของรัฐบาลสนับสนุน SME ให้เดินหน้าสู่อุตสาหกรรมสีเขียวนะครับอีกสักครู่หนึ่งก็จะได้คุยกัน เรื่องนี้ถ้า ย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งนะครับมีมติคณะรัฐมนตรีได้ให้ความเห็นชอบการขับเคลื่อนเกี่ยวกับโครงการ SME Green Productivity นะครับโดยใช้วงเงินทั้งหมดเนี่ย 15,000 ล้านบาทด้วยกัน เพื่อเป็นการสนับสนุนผู้ประกอบการ SME ไทยให้สามารถเข้าถึงแหล่งทุนดอกเบี้ยต่ำ3% ในช่วง 3 ปีแรกนะครับตอนนี้คุณมงคลอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณมงคลครับ
ครับสวัสดีครับคุณพีรพัฒน์ครับแล้วก็ผู้ชมผู้ฟังรายการนะครับ
ครับ
เรื่อง <coughs> การที่จะเปลี่ยนถ่าย หรือยกระดับ ของ SME เราเพื่อเข้าสู่อุตสาหกรรมสีเขียวหรือเศรษฐกิจสีเขียวเนี่ย จริงๆพูดกันมานาน แล้วก็ต้องถือว่ามันเป็นไม่ใช่เป็นทางเลือกแล้วนะครับ
ครับ
หรือเป็นทางรอดของพวกเราด้วยกันคือคนตัวเล็ก เพราะวันนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ <coughs> กติกาหรือมาตรการต่างๆที่ บริษัทใหญ่ๆถูกมาตรการตลาดจากยุโรปกดดันแล้วก็ประเทศจีนเองก็กำลังเปลี่ยนถ่ายเรื่องนี้อย่างจริงจังด้วย นะครับเพื่อ การเป็นเข้าห่วงโซ่ของ supply chain นะซึ่ง โลก 2-3 ปีนี้จึงต้องปรับตัวอย่างขนาดใหญ่เลยทีเดียวเพื่อต้องการลดผลกระทบ จากโลกร้อนนะครับแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ดังจะเห็นประเทศไทยเรานี่ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาน้ำท่วมอยู่หลายแห่ง
ครับ
ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ เมื่อ 3-4 เดือนที่แล้วก็ร้อนจัดกัน เป็นอะไรที่อยู่กันยากนะฮะเพราะฉะนั้นมาตรการของสิ่งแวดล้อมนั้นจึงส่งผ่านมาเป็นลูกโซ่ นะมาถึงบริษัทเล็กแน่นอนเลยแล้วถ้าใครไม่เข้าอยู่ตรงนี้ก็ไม่สามารถที่จะ สร้างมูลค่าเพิ่มได้นะครับ สิ่งที่ผมคิดว่ามาตรการที่รัฐบาลออกมาคราวนี้เรื่องแหล่งทุนก็ต้องการ ผ่องถ่ายไปในกระบวนการผลิตหรือเครื่องจักรเครื่องมือ รวมทั้ง หลายๆอย่างที่จะส่งมาตรฐานเพื่อให้ ผลิตภาพนะฮะของSME เราเนี่ยมีการยกระดับหรือเปลี่ยนถ่ายเรื่องนี้อย่างจริงจัง ผมคิดว่ามีธนาคารหลายธนาคารที่กำลังทำก่อนหน้านี้ก็ Exim Bank ก็เพิ่งออกเรียก Blue Bond
อ๋อ
เป็นอะไรที่ทำให้ ยิ่งกว่าเรื่องเป็นมิตรสิ่งแวดล้อมก็คือทำให้ทะเลเนี่ยมีความสะอาดขึ้นมาด้วย
ครับ
สิ่งแวดล้อมเรื่องนี้ก็ปรากฏว่ามีคนสนใจ เข้าไปซื้อบอนด์ของทาง Exim Bank นี่อย่าง หลายเท่าตัวของจำนวนที่จะมาขาย เพราะนั้นก็มีแหล่งเงินทุนที่ชัดเจน ลงมาให้ช่วยนอกจาก SME Bank ที่ผ่านมาตรการของครม.เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ฮะ
ดังนั้นก็ต้องถือว่าเรื่องนี้จริงจังเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นจึง ไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้แล้วก็เรื่องการส่งออกเนี่ยจึงเป็น คู่ค้าในต่างประเทศก็เริ่มให้ความสำคัญเรื่องนี้
อืม
ก่อนที่กฎระเบียบต่างๆ คุณเพียรพัฒน์ทราบใช่ไหมนะว่าเดี๋ยวนี้มาตรการสิ่งแวดล้อมที่ออกมาเกี่ยวกับการค้าแล้วเนี่ย
ครับ
18,000 ฉบับเลยทีเดียว
ฮะทั่วโลกเนี่ยฮะ
ทั่วโลกครับ
โอ้โห
18,000 ฉบับนะ
แต่ยังไม่พอใช่ไหมคุณมงคล
ไม่พอ เห็นคาดว่าจะเพิ่มอีก 2-3 เท่าตัวใน
อ่าครับครับ
2-3 ปีข้างหน้า เลย มาตรฐานอุตสาหกรรมสีเขียวที่กระทรวง อุตสาหกรรมทำเนี่ย จึงผมอยากจะเรียกร้องให้ผู้ประกอบการทั้งหลายมีแนวคิดเรื่องนี้เนี่ย เข้าไปร่วมเลยแล้วก็ไปขออนุญาตนะเพื่อเข้า ยกระดับตัวเองเข้าไปอุตสาหกรรมสีเขียวแล้วขอหนังสือรับรองนะครับ เพราะจริงๆก็ไม่ยุ่งยากมี5ระดับเหมือนคล้ายๆการประหยัดพลังงานนะมีหมายเลข5นะ
ครับ
ก็ผม มีคู่มือมี แนวทางปฏิบัติในเรื่องนี้อย่างละเอียดแล้วก็ช่วยทำให้ยกระดับ ไม่ยากแล้วก็ปัจจุบันยิ่งมี เงินทุนในราคาดอกเบี้ยถูกเนี่ยผ่อนปลนในระยะเวลายาวถึง10 ปีเนี่ยจึงสามารถทำให้เรา ดำเนินการได้
อืม
ไม่งั้นเราจะ สินค้าเราจะสู้คู่แข่งไม่ได้เลย
ครับ
แล้วสินค้าที่ผ่านกระบวนการพวกนี้เนี่ย ขายได้ราคาแพงนะครับ
อืม
อย่างรุ่นไอ้อะไรรองเท้า Adidas เนี่ย
ฮะ
คู่หนึ่ง 7-8 พันบาทที่เคยคุยในรายการนี้อยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมกระบวนการที่จะปรับธุรกิจสีเขียวนั้น เปลี่ยนเป็นการใช้พลังงานที่สะอาดนะครับแล้วก็ เน้นเรื่อง EV ด้วยนะครับเน้นในหลายเรื่องโฟล์คลิฟต์เนี่ยหลายคนที่ใช้พลังงาน ฟอสซิลก็เริ่มทยอยเปลี่ยนเป็น โฟล์คลิฟต์ที่ยกช่วยเครื่องจักรกลโลจิสติกขนส่งอะไรต่างๆก็ให้เป็น
ครับครับ
พลังงานไฟฟ้าด้วยทีเดียวเลย
อืม
จึง แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่า กำลังมันมาแรงเลยก็คือ นวัตกรรมการบรรจุผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแล้วก็รักษาสุขภาพแล้วก็รักโลกด้วย เมืองไทยเนี่ยมีอะไรที่เผาทิ้งเยอะนะครับก็อย่างเช่นยกตัวอย่าง เปลือกทุเรียนเห็นไหมครับเปลือกทุเรียนเรากินทิ้งขว้างเลย
อ่าใช่
สามารถที่จะเอามาใช้แทนพลาสติกได้นะครับแล้วก็เอาฟางข้าวนะครับ ได้หลายอย่างนะครับก็เลยคิดว่าเรื่องนี้ ก็สามารถ สร้างขยะซึ่งทำให้โลกร้อนเนี่ยมา ขยะพลาสติกโฟมอะไรต่างๆโฟมนี่ไม่มีสิ่งที่จะย่อยสลายได้นะครับ อาจจะถึง700-700 ปีเลยทีเดียวพลาสติกเนี่ยนะครับดังนั้นจึง
อืม
ฟางข้าวผักตบชวาชานอ้อย เยื่อปาล์มอะไรต่างๆนั้นสามารถมาสร้างไอ้บรรจุภัณฑ์ที่ ทำให้ภาคเกษตรมีรายได้เสริม
ครับ
แล้วก็ไม่ก่อเกิดสารมะเร็งและก็ไมโครพลาสติกที่ลงไปทำลายอาหารทะเล
อืม
ต่างๆได้ด้วยนะครับปัจจุบัน กระแสแรงซื้อเรื่องนี้มาอย่างจริงจังแล้วก็ไม่พอขายนะครับก็หลายคนถ้ามีความสนใจ เรื่องนี้ก็น่าจะมี ความริเริ่มในแต่ละชุมชน ผู้ประกอบการก็สามารถทำเรื่องนี้ได้ ไม่ยากและก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ก็ซื้อหาได้ราคาไม่แพงก็อาศัยแหล่งเงินทุนเนี่ยทำเรื่องนี้อย่างจริงจังได้นะครับ ก็เลย ผมก็ยกตัวอย่างให้เห็น เพราะฉะนั้นการทำให้ลดโลกร้อนเป็นมิตรสิ่งแวดล้อม ด้วยความหลากหลายทางชีวภาพของประเทศไทยเนี่ย จึงน่าจะมีความพร้อมที่จะทำให้ผู้ประกอบการทั้งหลายเนี่ยเรื่องนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งเรื่องฉนวนผนัง ที่เกี่ยวกับการประหยัดพลังงานก็น่าจะต้องเอามาใช้อย่างจริงจังนะครับ
อืม
ก็โฟมที่แทนที่จะมาใช้ใน <coughs> บรรจุภัณฑ์ก็เอาโฟมมาใช้เป็นผนังได้แล้วก็ไม่แพงด้วย
ครับ
แล้วก็คงทนนะแล้วก็ไม่ย่อยสลายง่ายนะครับก็ติดตั้งง่ายด้วยแล้วก็เร็วไว เพราะฉะนั้นห้องเย็นต่างๆของ สินค้าเกษตรอะไรหลายชนิดเนี่ย ก็มีเทคโนโลยีนวัตกรรมเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วก็เกิดการ ให้แหล่งเงินทุนเรื่องนี้อย่างจริงจังไปนะครับก็เลยผมว่า ก็เลยอยากจะฝาก ให้กับ บรรดาทั้งหลาย ประเทศไทยเราตกลงกับ สหประชาชาติภายใต้ของยูนิโดเนี่ยนะฮะ ทำเรื่องนี้อย่างจริงจังเขาเรียก GI Mark ก็คือ Green Industrial สัญลักษณ์ที่ทำอุตสาหกรรมสีเขียวเนี่ยนะครับ ก็ต้องการที่จะปรับปรุงกระบวนการผลิต บริหารจัดการสิ่งแวดล้อม จัดส่งต่างๆอย่างต่อเนื่องแล้วก็ให้เป็นมิตรสิ่งแวดล้อมแล้วก็ กระแสที่ต้องทุกธุรกิจต้องรับผิดชอบต่อสังคม นะครับเพื่อต้องการให้ห่วงโซ่ บริษัทใหญ่ๆวันนี้มีความพร้อมมากแต่ว่าผู้ประกอบการ SME นั้น ยังอยู่ในเขาเรียกสโคป 3ก็ดูเหมือนจะเป็นอะไรที่เรายัง
อืม
มีความไม่พร้อมเยอะผมเชื่อว่าคง มีความพร้อม SME นี่ไม่ถึง 10%
ครับ
นะครับก็คิดว่า 90% ทั้งหลายนี่ ก็ได้แรงกระแส กลไกจากแบงก์รัฐเนี่ยเที่ยวนี้ก็น่าจะสามารถจะมีโอกาสในการแข่งขันสร้างภาพลักษณ์ ทัศนคติที่ดีกับลูกค้าต่างๆได้ แล้วก็ลดการใช้พลังงานซึ่งก็เดี๋ยวนี้แพงมากนะครับ แล้วก็ได้ ประโยชน์จากรัฐต่างๆที่จะอุดหนุนนะครับที่จะดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับก็ เพราะฉะนั้นการสร้างเครือข่าย สีเขียวเนี่ยจึงเป็นเรื่องใหญ่ที่รัฐบาลก็ จะเป็นที่จะต้องมาดำเนินการ แล้วก็อีกวันอันหนึ่งก็วัฒนธรรมในองค์กร ที่เรื่องสีเขียวเนี่ย ก็อยากให้ทุกองค์กรทำกันอย่างจริงจังก็จะช่วยได้มากเลยทีเดียวครับ
ครับ น่าสนใจนะฮะทีนี้แนวโน้มมันจะเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยแต่มันจะมีปัจจัยบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่าคุณมงคลที่อาจจะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยต้องคิดแล้วคิดอีกโดยเฉพาะเรื่องของต้นทุนที่มันอาจจะสูงขึ้นในช่วงแรกๆนะฮะคุณมงคลนะ
ใช่ครับก็ต้องเรียนเลยว่าการเปลี่ยนถ่าย หลายอย่างเนี่ยก็เกิดต้นทุน แต่ถ้าไม่ทำเนี่ย <coughs> เราจะอยู่จะกระทบว่าของที่เรามีอยู่เนี่ยจะขายไม่ได้เลย
ครับ
นะครับ เราเจอหลายแห่งหลายอย่างมาแล้วนะครับที่ ถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนเราก็อยู่รอด ไม่ได้นะครับ
ยาก
ยากต้นทุนดูเหมือนจะสูงแต่ จริงๆระยะยาวเนี่ยกลับดีแล้วก็บางเรื่องที่ เกี่ยวข้องกับ BCG ถ้าทำกันครบถ้วนแล้วเนี่ยมันจะเกิด ที่เรียกว่าประสิทธิภาพ
อืม
ประสิทธิภาพหมายถึง ก็เรียกว่า productivity นะ
กับ
ก็หมายความว่าเราจะผลิตของได้มากขึ้นในภายใต้ต้นทุนที่ต่ำลง แล้วก็มีอำนาจในการแข่งขันต่อสู้เรื่องนี้ ได้มากขึ้น หลายธุรกิจที่ทำสีเขียวเนี่ย เรียนเลยว่าน่าสนใจมากเพราะว่า จะได้เขาเรียก GP คือกำไรขั้นต้นเนี่ยถึง 20-25%
อืม
ซึ่งต่างกับอุตสาหกรรมประเภทพื้นฐานทั่วไปซึ่งจะต้อง ใช้ราคาเป็นกลยุทธ์หรือใช้ต้นทุนถูก นะหรือใช้ราคา มาหั่น นะฮะซึ่งผมว่าหลายประเทศเนี่ยเริ่ม เห็นว่าเรื่องนี้ไม่เป็นประโยชน์แล้ว
กับ
แล้วก็อีกอันหนึ่ง ที่ทุกคนจะต้องทำแล้วก็ต้องให้บ้าคลั่งเลยก็คือมาตรฐาน
มาตรฐานอืม
มาตรฐานเนี่ยมีหลายอย่าง โดยเฉพาะมาตรฐานเรื่องสีเขียวเนี่ย มีเป็น หลายสิบชนิดนะฮะที่เราจะต้องทำ
กับ
ทั้งกระบวนการที่เป็น ISO รวมจนถึงมาตรฐานที่เกี่ยวข้อง กับผู้บริโภคเนี่ย ถ้าทำแล้วเนี่ยจะทำเกิดภาพลักษณ์แล้วก็ ทัศนคติที่ดีแล้วก็สามารถที่จะมีอำนาจในการแข่งขันการตั้งราคาได้
กับ
แล้วก็สิ่งที่สะท้อนก็คือ กำไรขั้นต้นเนี่ยก็จะดีขึ้นกว่าเดิมด้วยถึงแม้ว่าต้นทุนจะสูง
อืม
เพราะว่า ไม่มีอะไรที่มัน ยั่งยืนหรือดีกับมิตรสิ่งแวดล้อมและรับผิดชอบนั้นจะมีต้นทุนที่ต่ำนะแต่ผู้บริโภคก็พร้อมที่จะยินดีจะจ่ายแล้วยุคนี้ผมคิดว่า ต้องมุ่งไปยังกลุ่มที่มีอำนาจซื้อสูง คือคนรวย คนที่มีรายได้สูงเพราะฉะนั้น คนเหล่านี้ จริงๆก็เลือกสรรการบริโภคคัดสรรสิ่งที่ ดี นะอย่างผ้าใบที่ใช้แล้วเนี่ย ที่ได้ราคาคือผ้าใบที่ใช้เกิน3 ปีนะไม่ใช่ใช้ผ้าใบที่ ใช้มาแล้วยิ่งใช้ได้นานเท่าไหร่ ใช้มาแล้วนานเท่าไหร่ก็ยิ่งได้ราคาสูงขึ้น นะก็สีสันความเป็นธรรมชาติของการใช้แล้วเนี่ย มันสะท้อนถึงเขาเรียกว่าความเท่ ความเก๋ของการเอากลับมาใช้ใหม่เพราะนั้นก็เลยเป็นสิ่งที่ผมว่า โลกมันเริ่มให้ค่า หรือมูลค่าเพิ่มเนี่ยกับคนที่เรียกว่า ตอบแทนความดีกับสังคมกับโลก ทีเดียวได้ทีเดียวเลยนะ
ครับ ครับเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณมงคลครับถ้าเกิดว่า SME ทั้งหลายเนี่ยเขาจะไปขอสินเชื่อกับทางธนาคารหรือว่าสถาบันการเงินต่างๆเนี่ยมันมีประเภทนี้ไหมฮะสินเชื่อประเภทนี้
ตอนนี้แบงก์รัฐเนี่ยทำอย่างจริงจังก็มีแบงก์ Exim Bank นะครับ
Exim Bank
ซึ่งเขาตั้งเป้าหมายที่จะทำ Green Economy ให้ได้ 50% ซึ่งเดิมเขาทำแล้ว
อ๋อ
36% นะครับ
ครับครับครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใครไปก็สามารถอันที่สองก็คือ SME Bank ที่ได้
อ่าอ่า
เขาเรียกโครงการ PSA จาก คณะรัฐมนตรีคือรัฐบาล
ครับ
นะแล้วก็สนับสนุนดอกเบี้ย3% คือคงที่ดอกเบี้ย3% 3 ปีเลยทีเดียว
อืม
แล้วให้ผ่อนได้ยาวถึง10 ปี
อืม
นะแล้วก็ grace period ก็คือไม่ต้องผ่อนเงินต้นนะ
ฮะฮะ
1 ปีเลยทีเดียวเพราะฉะนั้น อะไรที่มันสามารถที่จะยกระดับและเปลี่ยนถ่ายโดยใช้เครื่องจักร เครื่องมือหรือการเปลี่ยนกระบวนการเพื่อผลิตภาพเรื่องนี้เนี่ยผมว่าจะช่วยทำให้ลดทอนต้นทุนตรงนี้ลงได้นะครับ
ครับ ครับครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณมากครับคุณมงคลครับขอบพระคุณครับ กับคุณมงคลลีลาธรรมนะครับซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวนะครับลอง คุยกับทางสถาบันการเงินดูผมจำไม่ได้นะครับว่ามีธนาคารอะไรบ้างที่เขาให้สินเชื่อลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็นสินเชื่อสีเขียวอย่างของออมสินนี่รู้สึกว่าจะมีอยู่แต่ไม่แน่ใจรายละเอียดนะครับไม่แน่ใจรายละเอียดลองเข้าไปดูใน เพจหรือว่าทาง เว็บไซต์ของธนาคารออมสินดูก็ได้นะครับลองเช็คดูว่าจะมีสินเชื่อประเภทนี้หรือเปล่าเพราะถ้าเกิดทำได้ปุ๊บเนี่ยมันหมายถึงการเพิ่มศักยภาพอย่างที่คุณมงคลบอกเมื่อสักครู่แน่นอนละครับว่าเงินกู้ที่ได้มารวมดอกเบี้ยแล้วเนี่ยอาจจะสามารถนำไปสร้างกำไรและก็ตอบแทนกลับมา โดยที่มากกว่าเงินกู้พร้อมดอกเบี้ยด้วยซ้ำไปนะครับยังไงก็ลองพิจารณาดู เอาละครับนี่เป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับผมไปเฉลยคำถามครับวันนี้ เราถามคุณผู้ฟังนะครับว่าสินเชื่ออภัยโทษเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 11 เดือนนะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสิน ที่ธนาคารจะคิดดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 1.85 ซึ่งถ้าเกิดว่าเอาไปเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำเนี่ยก็จะตกประมาณร้อยละ 2.17 นะครับ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 11 เดือนเนี่ยจะหมดเขตรับฝากวันที่ 31 สิงหาคมนี้คำถามคือว่าการเปิดบัญชีเนี่ยต้องเปิดบัญชีโดยใช้ จำนวนเงินเท่าไหร่นะครับด้วยจำนวนเงินเท่าไหร่คำตอบคือ 10,000 บาทนะครับเป็นการเปิดบัญชีขั้นต่ำเอาละครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรในวันจันทร์หน้าครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขึ้นรถไฟฟ้าให้คุณลดอะไรได้บ้าง ลดเวลาเดินทาง ลดการ